รถเก๋งผ่อนถูกแต่งสวยเป็นรุ่นไหนเรามาชมกันค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะจะเป็น Attrage Active นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ลูกค้าเน้นตกแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตแล้วก็ติดตั้งเป็นล้อแม็กนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆเลยค่ะ ในส่วนของสเกิร์ตทรงนี้นะคะ เป็นของไรเดอร์นะคะ ลูกค้า request มาว่าไม่เอาเส้นแดงนะคะ เราจัดให้เลยนะคะ ก็เป็นชุดแต่งแบบสวยๆทรงสปอร์ตของไรเดอร์ของเรานะคะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างกันนะคะ ในส่วนของด้านข้างก็มีการติดตั้งสเกิร์ตด้านข้างเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กขอบ สิบห้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะคะ ล้อแม็กตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะคะ แล้วก็มีครอบเบรกสีแดงนะคะ แล้วก็น็อตสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ มีการติดตั้งเป็นสเกิร์ตด้านหลังเป็นแบบท่อคู่นะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลย ก็เน้นเหลี่ยมด้านข้างนะคะ รถจะมีมิติแล้วก็สวยงามดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะติดเป็นชุดแต่งทรงไหนเรามีให้เลือกหลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นท่อเหลี่ยมก็มี อันนี้จะเป็นท่อคู่นะคะสำหรับลูกค้าคันนี้ที่ลูกค้า แจ้งนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องโดยสารกันสำหรับรุ่นนี้นะคะ สำหรับห้องโดยสารของคันนี้นะคะ เป็นตัวออโต้เริ่มต้นนะคะ จะได้ในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนสัมผัส เจ็ด นิ้วตั้งแต่ตัวเริ่มต้นนะคะ สามารถรองรับ Apple CarPlay และระบบ Android Auto ได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่พวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันควบคุมเครื่องเล่นเสียง แล้วก็ลด รับสายวางสายแล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงได้นะคะ นี่เลย แล้วก็ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งเป็นเบาะหนัง เรามีโปรโมชั่นรองรับลูกค้าติดตั้งก็ได้นะคะ แล้วก็เพิ่มอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะคะ ตัวนี้อยู่แถมให้ทุกคันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นถ้าออกรถกับยุนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการรถเก๋งผ่อนสบายๆ หกพัน กว่าบาท แล้วก็รับโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ มีโปรโมชั่นแต่งเต็มให้สำหรับลูกค้านะคะ แล้วก็ใช้เงินออกรถน้อยมากๆ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาท รับเซตนี้ไปได้เลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะกำลังมองหารถเก๋งอยู่นะคะ ก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาได้นะคะ หรือโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาคุณลูกค้าไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ